ครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัดนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับก็มารีวิวส่งงานลูกค้านะครับผมเป็นตู้ชุดราคา 4,700 นะครับผมรวมส่งนะครับราคานี้นะครับผมเป็นตู้ 10 นิ้วนะครับผมไม่มีคาราโอเกะนะครับแต่ลูกค้าสามารถต่อพ่วงกับมิกเซอร์เพื่อร้องคาราโอเกะได้นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมสามารถใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับแบตเตอรี่รถยนต์หรือแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับที่เป็น 12 โวลต์นะครับ 13 14 โวลต์นะครับที่จะนำมาต่อเข้ากับตู้นี้นะครับได้เข้าตรงๆได้เลยนะครับผมสำหรับจุดเชื่อมต่อนะครับผมไฟ 12 โวลต์ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับหัวแจ็ค DC ตัวนี้เลยนะครับผม นะครับก็เอามาเชื่อมต่อกับแบต 12 โวลต์ตรงๆได้เลยนะครับผมนะครับทางร้านก็มีอะแดปเตอร์นะครับแปลงไฟให้นะครับผมนะครับตัวนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นตัว รองหน้าร้านนะครับก็จะเก่าหน่อยนะครับผมแต่ของลูกค้าก็ใหม่นะครับ โอเคครับผมนะครับตู้นี้นะครับผมนะครับสีน้ำเงินนะครับลูกค้านะครับเพิ่มแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้นะครับผมก็ มารีวิวให้ดูนะครับอันนี้คือไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับเป็นแบตในตัวนะครับ มีอะแดปเตอร์ ชาร์จให้เรียบร้อยนะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับในชุดนี้นะครับผมตัวนี้ก็จบไปนะครับในราคา 6,400 บาทนะครับตัวนี้นะครับผม 6,400 บาทนะครับรวมส่งนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่มีแบตนะครับ 4,700 รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับสเปคงานก็จะเป็นโครงปั๊มนะครับแม่เหล็กนะครับ10 นิ้วนะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับตัวนี้นะครับผม แอม class D จิ๋วนะครับ ระบบแยก sub นะครับ1ตัวนะครับ 6.5 นิ้ว 1 คู่แหลม 1 คู่นะครับผมแล้วก็ขนาดตู้นะครับผมกว้างยาวอยู่ที่ 55 เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่ 36 เซนติเมตรนะครับความลึกจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับอยู่ที่ 43 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักรวมไม่เกิน 20 กิโลกรัมนะครับก็ประมาณ 20 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักก็หนักพอสมควรนะครับ 20 กิโลกรัมเนาะนะครับสำหรับท่านใดสนใจติดต่อสั่งซื้อก็กรุณานะครับ ตรวจสอบนะครับผมนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องขนาดตู้น้ำหนักตู้นะครับความเหมาะสมเนาะที่จะไปใช้งานนะครับหรือไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกับผมได้นะครับตรงๆนะครับผม โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับผมนะครับตู้สี ดำแดงตัวนี้นะครับผมก็เป็นลูกค้าเดิมนะครับที่เข้ามาสั่งเพิ่มนะครับก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความ เชื่อมั่นนะครับผม ในการสั่งซื้อด้วยดีเป็นตลอดมานะครับขอบคุณพระคุณจริงๆนะครับผมโอเคครับสำหรับตู้สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดหนองคายนะครับผมนะครับ เข้ามาสั่งทำนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงส่งงานพร้อมๆกันเลยนะครับชุดนี้นะครับผมจะ test เสียงพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นชุดราคาเดียวกันนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในการ test เสียงจุดประสงค์นะครับก็คือ เพื่อความสบายใจของลูกค้าเองนะครับก่อนส่งนะครับได้ดูสินค้านะครับผม ตอนรับสินค้าตรงปกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ถ้าชอบได้ผลงานนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับติชมได้นะครับผมตามความเป็นจริงเลยนะครับน้อมรับทุกประการนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยครับ นี่ก็ปรับเสียงไว้เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับเผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับตู้เรามีบลูทูธในตัวนะครับแต่ละตู้นะครับมีบลูทูธทุกตัวนะครับแต่ที่ผมเลือกใช้บลูทูธแพ็คคู่ตัวนี้นะครับเพื่อการ test เสียงที่ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ
คนซับก็มาคนซับก็มาไม่ไหวเอ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้ว ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย สู้เขาสู้เขาสิวะ ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย ไม่ลองนะอีไม่ลองไม่ลองเลย หวานเดือนปีอ่ะโอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้จากปากแห้งก็ชงไหน เมาแล้วก็รู้สึกชีเพื่อนเพื่อนบ้างไหมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตาแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็หูอะไรอยู่ที่ไหนรู้เนี่ยอะไรราดหูอีกเกือบซ้ำกับเลยได้ไหมเมื่อวานร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไหมวันนี้จะเอาพวกไม่ลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย ไม่ลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะเฮ้ย ที่ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมารักคุณชอบไหมไม่รู้เป็นรักของสิช่อยไม่หลอกให้นกเอาผมก็ใส่เพื่อเชื่อไม่ล้อมาผมอยากกอดอ่ะหมายถึงกันไรอ่ะชุดจักขันหูบรุจาที่จ๋าสักทีนี้ไหมอ่ะอ๋อชีน้องตาเสียทั้งในผมนับเป็นคนไม่ได้ดับเป็นหลอยนั่นลักเอ็มมากับเล็บกับอ๋ออยากเชื่อไม่ล้อไม่สอยสอยแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ปอยเสร็จแล้วก็ปอยพี่ชีเด็กเอาเป็นชีเด็กแม่แล้วก็ใส่ผมล้างไม่สิ เมลอนเมลอนเลย ไม่ลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ไปไปไปเมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขาสิวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย จังหวะจังหวะจังหวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่ดีนะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่ดีนะอ่ะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่ดีนะของแท้แท้วะแกโกทีแกทีสุดแถวบ้านฉันบอกสะดุดแกโกทีแกทีสุดแถวบ้านฉันบอกไม่หยุดแท้ทีจริงนะปืนเลยกระใจดังดังติดนะปืนเลยชักกระปูกลิงขอ แท้บอกเลยนะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
คุณของจริงคุณของแท้ต้องโดนสติกูแน่ๆกลัวทีแพ้กลัวทีแน่มึงก็โดนตีนทีมหน้าก็ได้แท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้
ของจริงไม่เรามึงก็ดูตัวกูจะทีมหน้ามึงมึงจะมาลัว
กระโดดโดนกระแทกกูทีหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกกระแทกหน้ามึงก็ทีบแล้วกระแทกกระแทกหน้ามึงก็โยกกระแทกกระแทกหน้ามึงก็ลุกกระแทก
กระชอกกระชอกกระแชกกระโทกกระทากระโทกกระแทก ของแท้แท้วะ
โอเคครับผมนะครับ test เสียงเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าจากปทุมธานีและจังหวัดหนองคายนะครับผมนะครับถ้าได้สนใจนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาถามได้นะครับ 0625173840 นะครับ 0625173840 นะครับคุยกันก่อนนะครับ โอเคตกลงค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมโอเคครับสำหรับตัวนี้ก็ ฝากขอบนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับในการสั่งซื้อสั่งทำนะครับหลายๆท่านนะครับเป็น FC เก่าและ FC ใหม่นะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ติดตามผลงานนะครับผมโอเคครับก่อนอื่นก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ